นี่มันเฮโรอีน ว่าบอกรู้แล้วไง ว่ายาเสพติดว่าไม่ยุ่ง นี่ลือขโมยของไอ้เม้งมาเหรอ
ใช่ แต่ถ้าเฮียไม่สนใจ ผมเอาของกลับก็ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มังกร ฉันจัดการเอง
ว่าไม่สน
เฮีย แมวเหมียว ฉันเข้าใจนะ เรื่องยาเสพติดเฮียไม่ยุ่ง แต่ว่าตอนนี้ เราจะอดตายกันแล้ว นี่เป็นหนทางเดียว ที่เราจะมีเงิน แล้วพวกเราทุกคนจะกลับมาเกิดในวงการอีกครั้งหนึ่งเข้าใจไหมเฮีย
วัวไม่สน
ใช่ พวกเฮียจะได้มีโอกาสกลับมาเกิดใหม่ในวงการอีกครั้ง แต่ต้องตายก่อนนะ เฮ้ย ถึงจะได้กลับมาเกิดใหม่
พี่มังกร ทำไมพี่ต้องฆ่าพวกเขาด้วยวะ
พวกมันเป็นแพะ และพวกแกก็คือแพะด้วย ขอโทษนะเฮีย ที่ผมส่งเฮียไปเกิดใหม่แรงไปหน่อย แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไอ้นาธานนะครับ โดนขนาดนั้นน่ะ รอดไม่ถึงพรุ่งนี้เช้าแน่
BUGABOO อินเตอร์